สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ต้อนรับทุกคนเข้าสู่
Italian Lover
<laughs> กับ อิ๊งค์ eat all around ปี สี่ ครับ Italian Lover ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ วันนี้เรามาอยู่ที่ BASILICO สุขุมวิทซอย สามสิบสาม
ใช่ค่ะ ร้านนี้ก็จะโด่งดังในเรื่องของอาหารอิตาเลียนแท้ๆเลยนะคะ
ครับ
เชฟที่นี่นี่เป็นมืออาชีพแบบว่าของแท้ส่งตรงจากอิตาเลียนแล้วก็เตาพิซซ่าที่นี่เดี๋ยวคงไปเก็บภาพให้ดู
ใช่ครับ
เรียกว่าแบบสร้างมาแบบตรงตามฮวงจุ้ย
โอ้ไม่ใช่
ใช้คำว่าฮวงจุ้ย
ตรงตามวัสดุการก่อสร้างเพื่อให้ได้มาถึงกลิ่นและรสชาติของพิซซ่าอย่างแท้จริง
เออ ถูกต้องค่ะ เรียกว่าทุกอย่าง original มาก ๆ นะคะ แต่ว่าความอร่อยอร่อยแล้วแบบว่ามัน
อืม
orange อะไรยังไงนะคะ สอบถามกับกูรูดีกว่าค่ะ พี่อิ๊งค์ค่ะ
พี่อิ๊งค์สวัสดีครับ
สวัสดีครับกำลังกำลังใส่น้ำส้มสายชู balsamic อยู่ <laughs> วันนี้นะครับเรามาร้านอิตาเลียนนะครับร้าน BASILICO หรือว่าร้านโหระพานะครับมีสามสาขาแต่เรามาที่สุขุมวิท สามสิบสามครับวันนี้นี่อิตาเลียนจัดเต็มนะคนไทยชอบฝรั่งก็ชอบกินด้วยมาเลยนี่เริ่มด้วยตัวนี้เลยจานโปรดสลัดฟัวกราครับนี่ซอสราสเบอรี่นะครับตัวนี้น่ากินมากเลยอ่า ราสเบอรี่สีแดงๆเนี่ยครับสีดำนี่คือไอ้ตัว balsamic ที่มันทำเป็นให้เข้มข้นเคี่ยวจนข้นนะครับเป็นน้ำส้มสายชูหมักนะ ผักร็อกเก็ตมะเขือม่วงนะครับ มาพามิจาน่าพามิจาน่านี่แปลว่าอบกับชีสนะครับชีสพาเมซานชีสอะไรอย่างเงี้ยโอ้ มอสซาเรลล่านะครับเห็นไหมเยิ้มไหมครับชีสเยิ้มเลยเนี่ยพออบแล้วมันจะละลายแล้วมาเป็นโปะหน้าอย่างนี้หอมมากไส้กรอก ใช่ครับร็อกเก็ตเป็นผักที่หอมมากนะครับอืมหอยแมลงภู่จากออสเตรเลียตัวมันจะเล็กกว่ามันจะอร่อยกว่านิวซีแลนด์ด้วยนะครับ มันจะมันจะนุ่มกว่าหวานกว่านะครับแล้วก็มีราดซอสมะเขือเทศรสจัดเรียกว่าอาราเบียต้าครับนี่ ไปจิ้มครับอันนี้ตลกบริโภคใช่ไหมครับ
ฉันเออ
เออ
ฝั่งตัวเองไม่กินนะคะอันนี้เป็นเทคนิค
เออเรื่อง
จะบอกว่าหอยใหญ่เกินไปบางทีก็ไม่ได้ดีเสมอไปใช่ไหมพี่
ใช่หอยใหญ่กันไปไม่ดีใช่ไหมอ่ายังมีของอร่อยอีกสองสามอย่างอุ้ยไม่ใช่สองอย่างอีกหกเจ็ดอย่างครับมีพิซซ่าหน้าหมูอบมีพิซซ่าหน้าที่ชื่อว่า BASILICO ซึ่งใส่ชีสมัสคาโปเน่ที่มันมันอร่อยมากเลยมีพาสต้าเส้นๆอีกสองอย่างลิงกูนี่เส้นแบนผัดกับซอสไอตัวนะที่เป็นกุ้งลายเสือยักษ์ครับใส่ไวน์ขาวนะมีเพนเน่นะครับเพนเน่ที่ผัดกับชีสมัสคาโปเน่โอ้โหไอตัวนี้จะข้นๆมันๆนะ จานหลักคือเนื้อเนื้อ เนื้อสันในกับสามซอสแล้วยังมีอกไก่นะครับสอดไส้ผักโขมด้วยอ่าแล้วปิดท้ายด้วยพานาคอตต้าราซอสเบอรี่เอ้ยซอสราสเบอรี่ครับพานาคอตต้านี่มันจะมันๆอร่อยมากเลยของหวานนี่ผมชอบมากครับ
เดี๋ยวจะมีเมนูอะไรมาบ้าง รอติดตามชมกันเลยค่ะ
ตอนนี้ขอพวกเรากินก่อนครับ
ครับ
มา
ไม่ทันสองคนทางซ้ายแล้ว
แวว
มาแล้วครับพิซซ่าหน้าหมูอบครับมีเห็ดพอชินี่ด้วยทางซ้ายมือนี่ตรงนี้คือพิซซ่า
มาแล้ว
BASILICO ชื่อเหมือนร้านเลยใส่ชีสมัสคาโปเน่หอมๆมันๆนะครับครับที่ถืออยู่นี่ทำหน้าละลื่นจริงๆร้อนมากครับผมออกจากเตามาโอ้โห
เขาเพิ่งออกจากเตา
หอมมาก
ลายนิ้วมือจะติดจานแล้วครับ
อันนี้เหมือนชื่อร้านจริงๆก็คือร้านเขาชื่อ BASILICO Pizzeria ใช่ไหมคะแสดงว่าจานนี้ต้องน่าลองมากๆ
ใช่ครับ ใช่ครับอ่า
กินกัน Happy birthday ขอให้พี่มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครั
โอ้ครับ อ่าขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
บ นะครับจากใจพวกเราคู่ไฟไทยเก้าสิบสาม อิ่มมากครับ
ไม่มีแรงจะพูดแล้วค่ะ
แต่
โอ้โห
ไม่มีแรงคนนี้กินเยอะกว่าพี่อีกนะ
ถูกครับ
สเต็กคนเดียวทั้งชิ้น
สิบเอ็ดอย่างแย่งเนื้อพี่ไปเกินครึ่งจานอ่ะ
โอ้โหแต่ว่าต้องบอกว่าอร่อยจริงๆแล้วก็ต้องบอกว่าเป็น
อร่อยอร่อย
Italian lover จริงๆของหวานผมชอบมากเลย
เออ
พานาคอตต้า
พานาคอตต้า
ใช่ครับ
ราสเบอรี่นะครับสมกับเป็น Italian lover เลย
ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของอาหาร ร้านอาหาร หรือว่าบรรยากาศโดยรวมในวันนี้
แล้วก็มีเซอร์ไพรส์วันเกิดพี่ด้วยไม่รู้ตัวเลย
อาจา
อาน่า
เออนี่น่า
รย์
พี่ยังไม่ยอมบอกเลยว่าอายุเท่าไหร่แล้ว
อย่าลืมนะคะเดือนหน้านะคะเราจะพาคุณไปอิ่มอร่อยในสไตล์ของ อิ๊งค์ eat all around ที่ไหนก็ต้องติดตามให้ดีนะคะ
ใช่ครับ
ใช่ครับที่แน่ๆครับติดตามได้ผ่านทางทั้ง อิ๊งค์ eat all around แฟนเพจด้วย
ใช่ครับ
ที่คูไฟนายเก้าสามด้วย
ครับ
ค่ะ
แล้วก็แน่นอนว่าติดตามพี่อิ๊งกันได้ผ่านทาง ไอ จี ด้วยเหมือนกัน
ไอ จี อิงอร่อยครับ I N K underscore A R O I อิงอร่อยครับเออ
นึกถึงเรื่องกินต้องถามกูรูของเราค่ะ
ครับ
วันนี้ขอบคุณพี่อิ๊งมากค่
ขอบคุณคร
ขอบคุณครั
บขอบคุณครับขอบคุณครับ
ะแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบา ย